ต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องของ การกำหนดสิทธิ์การเข้าใช้โปรแกรมนะครับ จะมีเมนูที่เกี่ยวข้องอยู่ สอง สอง สาม เมนูนี้นะครับ ก็คือเมนูกลุ่มผู้ใช้ รหัสผู้ใช้ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ การกำหนดกลุ่มผู้ใช้ก็เหมือนกับว่ากลุ่มนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ใครอยู่ในกลุ่มนั้นก็คือกำหนดตรงรหัสผู้ใช้นะครับ ส่วนเปลี่ยนรหัสผ่านก็คือผู้ใช้แต่ละคนก็สามารถที่จะ เปลี่ยนรหัสผ่านของตัวเองได้นะครับ โอเค เรามาที่กลุ่มผู้ใช้ก่อนนะครับ เข้ามาปุ๊บก็ตั้งใส่รหัสนะครับ รหัสกลุ่มอย่างเช่นกลุ่ม ศูนย์หนึ่ง อันนี้อาจจะเป็นกลุ่มผู้จัดการระบบ การระบบนะครับ เสร็จแล้วก็กำหนดสิทธิ์ว่าผู้จัดการระบบเนี่ยเข้าถึง เมนูไหนได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าถึงได้ทุกเมนูก็สามารถคลิกตรงให้สิทธิ์ทั้งหมดได้เลยนะครับ ก็จะติ๊กถูกทุกเมนูนะครับ เสร็จแล้วก็ ถ้ายกเลิกก็คือยกเลิกการติ๊กถูกนะฮะ อันนี้คือให้สิทธิ์ทั้งหมดไปก่อนนะเสร็จแล้วก็ให้กดปุ่มจัดเก็บนะครับ เป็นการ บันทึก การป้อนข้อมูลครั้งนี้ บนปุ่มนี้ก็จะมีตัว function key นะครับ ก็คือสามารถ กด function key บนคีย์บอร์ดได้นะครับแทนการคลิกนะครับ อย่างเช่น save ก็คือกดปุ่ม เอฟ ห้า นะครับ พอ save เสร็จปุ๊บหน้าจอก็จะเคลียร์เพื่อรอป้อนข้อมูลรายการใหม่นะครับ คราวนี้วิธีการที่เราจะดึง ข้อมูลที่เราบันทึกไปแล้วเนี่ยมาแก้ไขหรือมาดูเนี่ยให้เรากดปุ่ม เอฟ สอง หรือกดปุ่มค้นหาคลิกปุ่มค้นหานะครับ ก็จะเห็นข้อมูลที่เราบันทึกเข้าไป อย่างเช่นตะกี้เราบันทึก ศูนย์หนึ่ง ผู้จัดการระบบนะครับ แล้วก็สามารถเรียกมาแก้ไขหรือว่าเรียกมาดูได้นะครับ แต่เกิดว่าสมมติว่ามันมีกลุ่มอื่นที่เราไม่ได้ใช้ต้องการลบออกนะครับ ก็คลิกมาแล้วก็คลิกตรงปุ่ม delete ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการลบ จริงหรือเปล่า ถ้าเรายืนยันลบให้กด ตอบ yes ครับ ถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้มีการเอาไปใช้งานแล้วก็จะไม่สามารถลบได้นะครับ เราต้องไปยกเลิกการใช้งานก่อนนะครับ โอเค ถ้าออกจากหน้าจอก็คลิกกดปุ่ม เอฟ สิบ หรือคลิกตัวออกนะครับ เสร็จแล้วมาดูรหัสผู้ใช้นะครับ การสร้างรหัสผู้ใช้ก็ดับเบิลคลิกมาก็เช่น โอเค เดี๋ยวผมดูก่อนว่าในระบบนี้มีผู้ใช้อะไรบ้างก็คลิกที่ปุ่มค้นหานะครับ โอเค ตอนนี้เราใช้ demo อยู่ สมมติผมสร้าง ผู้ใช้มาคนหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น สมศักดิ์นะครับ รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ชื่อผู้ใช้ก็คือ สมศักดิ์นะครับ คราวนี้ก็ต้องบอกว่าผู้ใช้คนนี้อยู่ในกลุ่มไหนนะครับ อย่างเช่น อยู่ในกลุ่มผู้จัดการระบบก็จะได้สิทธิ์ตามกลุ่มผู้จัดการระบบนะครับ แล้วก็กดปุ่มจัดเก็บนะครับ โอเค คราวนี้ สมมุติผมไม่ต้องการผู้ใช้รายอื่น ผมก็ คลิกมาแล้วก็ลบออกไปนะครับ นี่คือการยกเลิกผู้ใช้ โอเค ก็สามารถลบได้ทีละคนเท่านั้นนะครับ คราวนี้เราลองเข้าที่ด้วย user สมศักดิ์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ก็จะเข้ามาตัว เป็น user สมศักดิ์นะครับ ตามนี้ ถ้าถ้า user สมศักดิ์ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็มาตรง คลิกเปลี่ยนรหัสผ่านได้ อย่างเช่น สมศักดิ์ รหัสผ่านเมื่อกี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็รหัสผ่านใหม่ก็คือใส่ของสองครั้ง อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วกดปุ่มจัดเก็บอันนี้คือการเปลี่ยนรหัสผ่าน นะครับ ซึ่งจะมีผลเมื่อเข้าโปรแกรมครั้งต่อไปนะครับ